ตอนมนุษย์หมาป่าน้อย
โอ้โห ไก่ย่างตัวบิ๊กบึ้มอร่อยอร่อย ยำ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 อร่อยจริงอร่อย
แม่ ลูกเรานี่หุ่นเหมือนนายแบบจริงๆแล้วป้าป่าสิเอา
ชิ้นนี้ก็อร่อยชิ้นนั้นก็อร่อยเสียดายจังเลยนะเนี่ยเฮ้ย หมาป่าเฮ้ยหมาป่าอยู่หน้าบ้านป้าป๋าดูสิดูสิ
เฮ้ยจริงด้วยสิลูกป๋าไปดูเร็ว
ได้ เอ้า
อ้าว
มันหายไปแล้วอ่ะ
นั่นสิเมื่อกี้ยังเห็นอยู่แมปเลย เอ้าเฮ้ย หยุดนะเจ้าหมา นั่นไก่ลูกฉัน
หน่อยอย่าหนีนะเอาไก่ของฉันคืนมาฮึบจุบฮึบจุบฮึบจุบอ้าวอุ้ยติดพุงว้ายอุ้ย
โอ้ยลูกป๋า โอ้ไปถัง
ไปเข้าห้องเรียนกันดีกว่าเนอะ
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยสายแล้ว
พี่ยังโกรธเจ้าหมาป่านั้นไม่หายเลยนะฉันกินไก่ย่างยังไม่สะใจเลยอ่ะมันมาขโมยไปกินซะได้โอ้โห
โดนหมาขโมยไก่ย่างเหรอ สมน้ำหน้าเอาว่าใบสั้นสบือ
น้อยนี่แกว่าฉันซื่อบื้อเหรอ
ก็ว่าเลือสิ
สวัสดีครับคุณครู
ทะเลาะอะไรกันล่ะจ๊ะ
โอ้เปล่าครับสมานฉันท์กันดีครับ
เอาละจ้ะวันนี้ครูมีเพื่อนใหม่มาแนะนำให้รู้จักกันนะจ๊ะอาเชิญจ้ะ นี่คือแอนนะจ๊ะจะมาเป็นเพื่อนใหม่ของพวกเราตั้งแต่วันนี้จ้ะ อ่ะทักทายเพื่อนๆหน่อยสิจ๊ะแอน
สวัสดีค่ะชื่อแอนนะคะ <laughs> ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแอนไปหาที่นั่งได้เลยจ้ะ
แม่ฮะวันนี้ห้องปอมีเพื่อนใหม่ด้วยนะฮะเป็นเด็กผู้หญิงชื่อแอน
ปอนเป็นผู้ชายต้องทำตัวสุภาพกับผู้หญิงนะลูก
ได้ฮะแม่ เจ้าบิ๊กก็จำไว้นะเป็นหมาผู้ชายต้องไม่รังแกหมาผู้หญิงนะ
เขาเรียกตัวผู้ตัวเมียจ้า
<laughs>
ไปเถอะนะ
ไป
เข้าห้องเรียนกันดีกว่าเนอะ
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยสายแล้วอ่ะ นั่นกระเป๋าใครมาวางไว้ที่อาแสงลีฮะอาปังปอง
ไม่รู้เหมือนกันนะหงปอนมาถึงก็เห็นอยู่แล้ว
ของแอนเองจ้า นี่ที่แสนดีเหรอขอโทษนะจ๊ะพอดีแอนไม่รู้น่ะ รู้แล้วก็ย้ายแซ่ อาหน้าฟาหลัง
อาหงหรือยุ่งอะไรด้วยอ่ะอาแอนน่ะเขาอยากนั่งตรงไหนก็ให้เขานั่งแซ่
เฮ้ยหน่อยอ่ะอาเล่งแล้วเลือมายุ่งอะไรกับอ้วนด้วยฮะ ไม่เป็นไรหรอกจ้าอย่าเถียงกันเลยนะเดี๋ยวแสนดีไปนั่งที่อื่นก็ได้จ้า ขอบใจนะจ๊ะแสนดี
นี่แสนดีวันนี้แม่ปอนทำสุกี้กินที่บ้านด้วยนะแม่ฝากมาชวนแสนดีไปด้วยละไปเปล่าไปเปล่า
ไปสิจ๊ะ งั้นแอนไปด้วยสิปังปอนนะนะนะ
ถ้าคุณแอนไปด้วยฉันก็ไปด้วย
ถ้าอาแอนไปอัวก็ไปด้วย
ถ้าลือสองคนไปนะว่าจะพากได้ยังไงเล่า
หน่อย มารหัวใจ
เย้ ไปกันเยอะๆดุดีปอนชอบ
เต็มที่เลยนะจ๊ะเด็กๆ
ครับ คุณแอนครับคุณแอนกินเยอะๆนะครับ
นี่แอนกินนี่ด้วยมันมีประโยชน์มากๆเลยนะอุ๊ย
นี่ครับเจ้าอุ้ยโอ้โห
โอ้กลึบเดียวเกลี้ยงเลยสุดยอดสุดยอด
คืนนี้พระจันทร์น่ะสวยจังเลย
โอ้โห
ว้า
ใช่จริงด้วยดูสิ
ว
อ้าวแอนเป็นอะไรไปอ่ะ
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้
จะเกยแย่แล้ว ตัวใครตัวมันแล้วงานนี้
เจ้าเบส
ย่าจะเอ๋จะนายจ๋า อีนี่มาวิ่งจ็อกกิ้งอะไรคนเดียวจะนายจ๋า
อันนั่นน่ะสิขอรับท่าทางสนุกดีนะขอรับ
ปอนไม่ได้มาวิ่งเล่นนะคะโน่นดูโน่นดิ
อะไร ฮะ โอ้ยโย พันอะไรเนี่ยขอรับนี่แกรู้จักไหมเจ้ายักษ์
ไหนดูก่อนสินะจ๊ะนายจ๋าโอ้รู้สิจ๊ะนายจ๋านี่มันมนุษย์หมาป่าน้อยนะจ๊ะโอ้ยแสบจะบอกใครเลยจ๊ะนายจ๋า
งั้นเรารีบไปช่วยเจ้าบิ๊กกันก่อนนะฮะ
อ่ะ แน่เป็นไงเสื้อผ้าหน้าผมพร้อมอุปกรณ์เพียบ อ้าวเฮ้ย ทำไมมันไม่กลัวเลยล่ะขอรับงั้นเปิดตำราสิเจ้ายักษ์จะได้จัดการมันได้
ตำรานะจ๊ะนายจ๋าเดี๋ยวขอค้นดูก่อนนะจ๊ะ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้มันกลัวแสงอาทิตย์กับกระสุนเงินนะจ๊ะนายจ๋า
โอ้ยแกก็เสกอะไรมาสักอย่างสิขอรับ
ได้จ้ะนายจ๋าโอ้ปริสมรตีสบรแฮบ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 โรตี20 บาทสุรุกกุยมืดมิดสว่างวาบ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 
โอ้โห เจ้ายักษ์นี่แกเก่งไปไหมขอรับ
มันยักษ์นี่สุดยอด
โอ้ยโยโอ้ยอีนี่แย่แล้วงานเข้าแล้วจะนายจ๋ามันพกครีมกันแดด SPF 50 มาด้วยจะนายจ๋า คราวนี้เอายังไงดีล่ะจะนายจ๋า
แกก็เสกปืนมายิงกระสุนเงินสิขอรับ
โอ้ยแต่วันนี้มันการ์ตูนเด็กนะจะนายจ๋าจะให้อีนี่เสกปืนได้ยังไงล่ะจ๊ะ
เออนั่นสินะจริงของแกถ้าอย่างนั้นเอาไงดีเอาไงดี
เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีจ๊ะนายจ๋า
ปอนคิดออกแล้ว
ยังไง
ยังไง
เหรอ
ยังไรจ๊ะนายจ๋าโอ้โห
อย่างนั้นอย่างนั้น
เหล่งดีๆนะจ๊ะ
แม่นอยู่แล้ว
ช่วย
จ้า
โอ้ย
แอน แอนเจ็บหรือเปล่าอะ ปอนขอโทษนะ
เข้ามาทำไมไม่กลัวข้าเหรอ
กลัวทำไมล่ะก็แอนน่ะเป็นเพื่อนปอนนี่นะ
เพื่อนอย่างนั้นเหรอ
อ้าวร้องไห้ทำไมล่ะแอน
ข้าดีใจที่เจ้าให้ข้าเป็นเพื่อนนะสิ ในโลกเทพนิยายน่ะนะมีแต่คนเกลียดข้าไม่มีใครให้ข้าเป็นเพื่อนเลย ข้าถึงต้องมาที่นี่ไงล่ะ
แอนน่ะอยากมีเพื่อนเหรอไม่เห็นยากเลยนี่อ่ะนี่ในนี้นะแอนมีเพื่อนเยอะแยะเลยมีแต่คนตลกทั้งนั้นเลยนะ